สวัสดีครับพบกับเฮียตี๋นะครับ ช่อง AminTV อีกครั้งนะครับ ไร Shopee นะครับกำลังมีระบบงานจองขับ นะครับ จองรอบขับนะครับพูดง่ายๆคืองานจองรอบวิ่งนะครับ ก็คือเท่าที่ ข่าวมาก็ประมาณว่าแบบเลือกรอบนะครับ แล้วก็คล้ายๆกันเลย pattern ไม่ต่างกันนะครับ บอกแล้วว่าพอธุรกิจ Delivery เนี่ยมันก็จะประมาณไม่ได้ต่างอะไรกันมาก นะครับ ก็งานรอบขับคืออะไรก็คือ รับงานใกล้จบงานไวพร้อมรับงานใหม่ทันที โอกาส ในการสร้างรายได้มากขึ้น คุมโซนได้วิ่งรับส่งอาหารในพื้นที่ วางแผนทำงานได้ง่าย สามารถ จองรอบล่วงหน้าได้ถึง 7 วัน นะครับ แล้วก็จำนวนงานเพียงพอต่อจำนวนไรเดอร์ไม่ต้องแย่งงาน มีการการันตีคำสั่งซื้อขั้นต่ำในแต่ละรอบ นะครับ ก็เหมือนโปรมี การันตีเนาะรายได้หรือเปล่าหรือยังไงเงี้ยว่าขั้นต่ำมันต้องเท่านี้ถ้าไม่เท่านี้ Shopee ก็อาจจะจ่ายเพิ่ม อันนี้ทดลองที่กรุงเทพปริมณฑลนะครับ ก็จองได้ตั้งแต่ 22 มกราคมเริ่มที่ 29 มกราคมนะครับ แล้วก็เดี๋ยวไปดูกัน ก็ล่าสุดเนี่ยมันก็จะเป็นรอบขับประมาณ8โมงถึง 10โมง59ก็คือ 11โมงนะครับ8โมง9โมง10โมง4ชั่วโมงปะ ไม่ใช่ 3 ชั่วโมง 1 2 3 3 ชั่วโมง 3 ชั่วโมงได้ชั่วโมงละ100ก็คือ300ถูกปะคือ ถ้า Shopee ทำออกมาได้ดีก็คือคุมโซนให้ไรเดอร์จริงๆนะ คือพูดง่ายๆว่า งานที่ได้เนี่ยไม่ควรงานปลายทางไม่ควรหลุดโซน ถูกไหมเข้าใจไหม ถ้างานปลายทาง Shopee สามารถทำได้โดยการที่ไม่หลุดโซนนะเช่น วิ่งอยู่ในปทุมวันราชเทวีเขาขีดไว้แล้วงานจะอยู่แค่นี้แหละแต่ถ้ามีงานนอกโซนมาคุณต้องยิงงานนะฮะให้ไรเดอร์คนอื่นที่ไม่ใช่ไรเดอร์จองรอบไม่งั้นเนี่ยงานไม่งั้นเนี่ยเขาก็ต้องวิ่งย้อนกลับมาเข้าอยู่ในพื้นที่ถูกปะ นะ ถ้าทำแบบนี้ได้เนี่ยก็ถือว่าโอเค ถูกไหมแต่ว่าถ้าทำไม่ได้เนี่ยก็ถือไม่ work เพราะว่าสมมุติว่าคุณวิ่งอยู่ในโซนปทุมวันราชเทวีแต่งานที่ไปเช่นไปทาง ทองหล่อเอกมัยเสร็จเด้งมาแล้วเข้าคุณกลายเป็นว่าเขาตรงเนี้ยต้องไปวิ่งไปส่งทองหล่อเอกมัยก็วิ่งย้อนกลับมาที่ปทุมวันแล้วราชเทวีหรอถูกไหมอันนี้ก็คือมองในมุมของเฮียว่าถ้าทำสามารถอยู่ใน loop ของคุณได้เนี่ยในวงที่คุณเขียนไว้ได้ในเขตที่คุณ mark ไว้ได้เนี่ยมันก็ถือว่าโอเคแต่ถ้าไม่ได้เนี่ย ไม่ work นะครับอันนี้ก็คือเหมือนว่าใครจอง ก็อาจจะมีงานป้อนตลอดเวลาแต่ใครไม่จองก็อาจจะเป็นงานที่หลุดมาจากคนที่ การคนจองไว้ถูกไหม มันก็ถูกแบ่งมาแบ่งโซนกันไปแหละ อันนี้ก็ถือว่าใครอยากวิ่งจริงจังก็ต้องจอง แต่ใครวิ่งเผื่อก็ไม่ต้องการอย่างนั้นก็อาจจะต้อง เป็นในนี้ปกติทั่วไป นะครับวันนี้ก็เปลี่ยนแปลงอีกครั้งหนึ่งสำหรับ Shopee Food นะครับมีงานจองเข้ามาแล้วเฮียเชื่อว่ามันจะกระจายไปยังตามต่างจังหวัด อีกเยอะเพราะว่า ตั้งแต่ปีที่แล้วเนี่ย Shopee Food ก็ขยายพื้นที่ให้บริการอย่างบ้าคลั่งนะครับออกไปอย่างข้างนอกแสดงว่าเขาอะ full team ฟอร์มทีมตัวของ Shopee Food ขึ้นมาเนี่ยเขาก็จะเจาะไปยังตามหัวเมืองกันแล้ว นะครับ โอเคก็มาแจ้งข่าวเพียงเท่านี้นะครับอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ช่อง AminTV ให้เฮียตี๋ด้วยนะครับสวัสดีครับ